คุณบีมาทานอาหารที่ DYSF อีกนะคะ ครั้งที่แล้วรีบมากเลย DYSF คืออะไรอะคะ บอกว่าป้าจุกคิดถึง ได้ค่ะป้าจุก DYSF คืออะไรอะเธอ DYFF คืออะไรสวัสดีค่ะ ลิงท่านประธานบอกว่าใ
ครับ
ห้เอาไปได้เลย
พรุ่งนี้บ่ายเข้ามาครับพรุ่งนี้บ่ายทางคุณชายจะเอาน้องๆมามั้งครับเห็นโอเค เห็นให้ผู้หญิงโทรมา
อ๋อ เอาลูกน้องมาเราจะเอาลิงไปก่อนหรือเอากรงด้วย
ครับ กรงเขาไม่เอาแล้วครับ
โอเคเพราะว่ารื้อไปมันก็ไม่ได้อยู่ดี
เพราะว่า กรงเราอ่ะมันไม่ใช่กรงวางตั้ง
ใช
มันเป็นกรง่ น็อกดาวน์
ใช่
คุณมีเห็นแบบแล้วใช่ไหมครับ
ยังเลยอ่ะ เดี๋ยวพี่นุ่นเข้าไปจอยนะ เออ เข้ามาจอยดิไปจอยยังไง อ๋อ จะทำจริงจังเลยเหรอ
ใช่ครับ
ยังไม่มีชุดจีนเลย โอ้
แล้วก็คำนี้ก็ มั่งมีสีอันนี้เนี่ย นี่ครับนี้
โอ้ จริงจังเลยอ่ะ ยังไม่มีชุดจีนเลยอ่ะ
40,000ของท่านประธานคุณกรณ์เนี่ยซื้อให้แล้ว
เออ ใช่ใช่ของบีนี่แหละ ยังไม่มี เดี๋ยวบีไปซื้อเสาร์อาทิตย์นี้
แต่ของเด็กๆก็เป็นของเก่า
ของเก่าดีกว่าเออ
ครับไม่ต้องซื้อ
พี่นุ่นเข้ามาจอยจอยยังไงอ่ะ ไม่ พี่นุ่นเธอต้องไลฟ์อยู่ พี่นุ่นเธอต้องไลฟ์ แล้วพุทธพี่พุทธเธอมาบอกฉัน ฉันจะกด ไปจอยไปหาพี่นุ่นแล้วมันจะได้เป็นจอใหญ่สองจอ นึกออกปะ พี่นุ่นต้องขึ้นไลฟ์ก่อน เออ แล้วเดี๋ยวฉัน พี่นุ่นไลฟ์แล้ว เธอทำไมฉันอินไว้ไม่ได้วะอ้าว
อินไว้แล้วอินไว้แล้ว
มันกดเป็น
ให้เธอแล้วทำไมฉันอินไว้เธอไม่ได้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ปิดเสียงเครื่องหนึ่ง
เธอลูดลงหน่อยนึง
สวัสดีค่ะ เดี๋ยวพาไปให้เจอหลานแล้วหลานอยู่ไหนเดี๋ยวแป๊บนึงนะ
เพิ่งตื่นนอนอ่ะ
ให้บีไปดูทะเลหน่อยมันอยากเห็นทะเล
นี่ไม่เคยเห็น
เออไหนไปดูทะเลพาไปดูทะเลหน่อยสิคะ
เคยเห็นแต่ว่าไม่ได้มาเที่ยวนานแล้ว
เธอฉันไม่ได้ไปไหนเลย
เธอไปดู
เออเมื่อกี้บอกมันว่าอยู่ทะเล
ทุกคนใคร อยากเห็นทะเลบ้างถ้าเกิดว่า <laughs> ใครอยากเห็นทะเลฝากกดไลค์หน่อยได้ไหมคะ
จะพาไปดู
ตอนนี้ดูพวกลูกออก
ฝากกดไลค์กดหัวใจหน่อยได้ไหมคะ ฝากแชร์หน่อยได้ไหมคะ วินเซนต์มาคุยกับป้านุ่นก่อน
วินเซนต์ค่ะ
วินเซนต์
on air เรียกพี่นุ่นได้ไหมพี่นุ่น
ปีเลยพี่นุ่น
อันนี้ต้องเบาๆเพราะเราดีเลย
เออ เราต้องออกว่า
ดี
วินเซนต์มาคุยกับพี่นุ่นหน่อยค่ะ
มาหาเรานะ มาแล้วก็มาอยู่ใกล้เราเราก็ไม่รอดแล้ว
นกเหรอ วิเศษระวังโดนนกจิกเดี๋ยวจะพาไปดูนก ลิงที่บ้านนะคะ เป็นลิงมาโมเสกค่ะ
โอ้ลิงมัน
อะไรนะ
ไหนอ่ะ
โมเสก
ไหนอ่ะ ไหนดูดิ
ลิงเหรอ
คุณบ้าตาย
น่ากลัวจังเลยค่ะป้าจุก
ไม่พี่บีเดินมาตั้งแต่นู่นยังไม่เจอเลยไม่เจอวินเซนต์เลยนะ
วิ่งอยู่แถวนั้น
พี่เซนอยู่ไหนพี่ยังเห็นอยู่เลย
วินเซนต์ครับ วินเซนต์ครับสวัสดีครับป้านุ่นก่อน สวัสดีครับป้าเอ็มกับป้าจุกด้วยครับ คิดถึงไหมคะ
คิดถึง คิดถึงครับ หนีเลย
ระวังลิงกัดระวังลิงกัดลูก
ไหนไหนขอดูลิงหน่อย
อยู่นี่ เห็นไหม
ฝั่งนี้อีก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 
นี่ลิง
ฝั่งนี้อีก
ไม่ใช่กบ
ด้วยนั่นไง
คางคกคางคก เลี้ยงคางคกด้วยที่นี่
คก
เลี้ยงแต่ละอย่างโอ้ ว้า
เดี๋ยวธรรมชาตินะ
ได้ยินเสียงนกไหม
ได้ยินได้ยิน
เออ
ไปออกไปก่อนเดี๋ยวมันจิกหัว
อ่ะเดี๋ยวพาเพื่อนไปดูทะเล
ทะเล
เธอเราเดินไปซื้อส้มตำกันไหม
ได้
เราจะเดินหรือเราจะ
เดินไหมเดินชิว
พุทธ
ไปบีเกาะล้านเหรออยู่กี่วันนะ
พุทธถ้ามีตำมะม่วง
ๆหาดตะ แหวน
ไม่เป็นไรลูก
มาก
เพราะตรงนี้เอาไว้หยดน้ำมันหยดลูกมีน้ำมันหยดตรงนี้เขาเพราะว่าคุย
อุ้ยอุ้ยทะเลก่อน
คนเอากระเป๋า
อีก
จุ๊บกระเป๋าไปเลย
กลับกล้องยังไง
เดี๋ยวอีก 10 นาทีต้องไปกินข้าวแล้วนะ
อันนี้มันกลับกล้องได้ไหมอะบี ไม่ได้ใช่ป่ะ มันกลับกล้องได้ป่ะ เรากลับยังไงอะ
กดไปที่สามเหลี่ยมค่ะ แล้วกดไปที่คำว่ามอค่ะ กดไปที่จุดขวามือสุดสามเหลี่ยม
โอเค
อ่านี่ไง
นี่
จะได้มีโอกาสไปนั่งดูริมทะเลแบบเงียบๆโดยไม่ต้องทำอะไรอีกบ้างไหมอ่ะ
มีลาต้องลาลูก ต้องยื่นใบลา นี่ค่ะเอาบรรยากาศหาดตะแหวนมาให้ดูนะคะ แต่ตอนนี้คือนักท่องเที่ยวเริ่มไปกันหมดแล้ว เพราะที่เนี้ยเวลาเขาอยู่บนเกาะเขาต้องให้อยู่ถึงแบบ5-6 โมงอ่ะ พาไปดูร้านเราเอง
ยังไม่ได้ไปเลยนะคะใครที่อยู่เกาะล้านนะคะแถวๆนั้นก็ไปดูร้านของพี่นุ่นได้นะแล้วก็มีโรงแรมด้วยใช่ไหม
ใช่ แต่อยู่คนละที่ นี่กาแฟ กาแฟ สวัสดีครับสวัสดีครับกาแฟ นี่อยู่ตั้งแต่เกิดเลย
ทำไมกาแฟไปแล้วอ่ะ
แล้วก็มีร้านไอติม ร้านไอติมเพิ่งเปิดใหม่ มุมถ่ายรูปเยอะ ใครมาเกาะล้านอย่าลืมมาที่ร้านพี่นุ่นนะคะ นี่ นี่บรรยากาศดีมาก หน้าร้านเป็นอย่างนี้ บีต้องลาลูกนะลาพี่จูด้วย แต่ขอเดินไปซื้อส้มตำ บีเรานัดกันกินข้าวไหม
ที่พักของพี่นุ่นชื่ออะไร เขาถามในนี้
ที่ไหนคะ ดีมาก ที่ไหน
พอโทซาโล
พอโตซาโล อ่ะเห็นหน้าตัวเองว่าแล้วฟิปกลับแล้ว
น่ารัก
นี่อ่ะลืมเขียน
กลับกันมาไหนคะเนี่ย
เพิ่งมาถึงวันนี้กลับวันที่14อ้าวฟิปกล้องแล้วนี่นะ
นี่ขนาดเพิ่งไปจีนกันมานะเนี่ย
กลับ10 ก็ปิติไม่อยู่ปิติไป ที่ไหนนะ ตังไป สิงห์พาร์คที่เชียงราย
งานเฟส
มีงานบอลลูนมีคอนเสิร์ตไงอย่างงี้
แล้วเธอไม่ไปเหรอ
เขาไม่ได้ชวน
โอ้โห หมดแล้ว
เขาชวนเมื่อคืนตอนประมาณ 2:00 ก็เลยบอกว่าตลกละ พอนัดเพื่อนไปเกาะล้านแล้ว
ไปเมืองจีนกันมาเป็นไงบ้างอ่ะดูหนาวน่าดูเลยอ่ะ
ที่ สนุกมาก สนุกมากถ้าวินเซนต์เริ่มโตอ่ะต้องพาไปน่าจะชอบมันมีกิจกรรมน้ำแข็งเยอะอ่ะแต่นี่ยังเล่นไม่หมดเลยนะเพราะเพื่อนไม่ค่อยเล่นด้วย
หรอ
เพื่อนเหนื่อยอ่ะ
คือบางคนไปก็วันแรกก็ปวดขา วันที่สองอีกคนนึงก็ลง
ไปกับผู้สูงอายุเยอะหรือเปล่าเลยไม่ค่อยได้เล่น
ใช่เหล่าเหลินไงเหล่าเหลินคือผู้สูงอายุ
เราเหลินคืออะไร
<laughs> ก็คือมันจะมีวันที่ไปเดินหมู่บ้านสโนใช่ปะแล้วก็จะมีพนักงานอ่ะเขาเดินมารับเรา แล้วเขาก็เดินกันเร็วมาก เราก็เลยบอกเขาว่าแบบว่า มันม่านมันม่านโจลาอย่างเงี้ยยินเว้ย มา วอเตอร์เพิงโยโย อะไรนะเหล่าเหลิน
รู้ละ
เลย
เดินช้าๆหน่อยเพราะว่าเพื่อนฉันแก่
เนาะ เพราะว่าฉันในกลุ่มมีเพื่อนแก่อยู่
เออแต่มันหนาวมากเลยอ่ะดูท่าทางอ่ะ
หนาวแต่ว่าอยู่ได้ เพราะว่าแบบก็ใส่สองสามชั้นใช่ปะ แต่ก็ไม่ได้แบบชั้นหนานะแล้วก็มีถุงร้อนม
ร้อนอียู่แล้วนะ
ถุงร้อนแล้วก็มีเนี่ยแผ่นรองเท้าอ่ะ
เออเออ
ก็อยู่ได้อยู่ได้
ก็ตอน บินไปคริสต์มาสที่เกาหลีก็หนาวมากเหมือนกันแต่ก็แบบพอเดินไปเออเออเดี๋ยวมันก็ชิน
มันชินใช่ เขาเพิ่งไปเขาไปมาก่อนเราจ้ะ
เพิ่งไปมา
ใช่ไปมาก่อน แต่ว่ายังเหนื่อยอยู่เลยพาลูกไปด้วยเลยยังไม่ได้ plan ที่จะไปไหนเลย
แต่ว่าไปแค่วินเซนต์คนเดียวใช่ป่ะ
ไปวิโอลาก็ไปด้วย
เอ้าโอ้โห เออ
ใช่ใช่ใช่แต่ว่าชวนพี่เลี้ยงไปด้วย ไม่งั้นไม่มีคนช่วยสลับผลัดเปลี่ยน
ใช่ใช่อืม นี่
พี่พอไปตำส้มตำอีกปะ
ส้มตำชื่อป้าตอด ชื่อเดียวกับสามีฉันเลย
ป้าไปยังเหอะ
แต่บอกป้าว่าอย่าเพิ่งกลับรีบกลับ
ตำปูปลาร้าแซ่บๆเด้อ
อ่าโอเค
แต่ป้าบอกแล้ววันนี้กระท้อนไม่มีอุ๊ยลืมข้าวโพด
อืมจะตามข้าวโพดไม่ใช่เหรอ
ไม่เป็นไร เดี๋ยวค่อยเอามาใส่
โอ้ยอยากกินน้ำแข็ง
พี่อยู่กับใครอ่ะเอพี่พุทธพี่จุกเหรอ
นี่อยู่ เอมพี่จุกแล้วก็พูดสี่คนเพราะว่าห้องมีแค่นี้ แล้วก็ไม่ได้พักที่ตัวเองด้วยเต็มพอโตซาโร่นะคะใครมาที่นี่นะคะมาพักได้สวยมากๆถ่ายรูปได้เกือบทุกมุมเลยทุกมุมอ่ะ
ใครที่ชอบแบบถ่ายรูปอยากดู
ป้าตอ
ทะเลอยากไป
ด
ป้าตอนหนูมาแล้ว
ป้าตอดหนูไลฟ์อยู
อยากกินส้มตำด้วย
่ ป้าตอดสวัสดีค่ะ ป้าตอดปิดแล้วเหรอ
สวัสดีค่ะป้าตอด
เอา
ว้ายผิดแล้ว มันไม่มีของมัน ของหมด
ป้าบอกไม่มีของ
มันเย็นแล้วไงของมันหมด
ของหมด อดแหลกค่ะ ป้าปิดร้านใส่เลย
ไม่ใช่มันไม่มีของ
ไม่มีของ
ของหมด
ป้าเปิดกี่โมง
8 โมง
8 โมงจนกว่าของจะหมดเหรอ
จ้า
แซ่บตั้งแต่8
ร้านอยู่ที่ไหนจ๊ะ
หาดตะแหวน
หาดตะแหวนนะใครมาเที่ยวก็อย่าลืมมา
จ้าใครมาเที่ยวอย่าลืมมาซื้อนะคะ
ซื้อนะ เออ
เริ่มใหม่
ไปเดินกลับ ขอบคุณค่ะ เธอฉันอยากกินน้ำมะพร้าว
เอาสิ
ร้านอาหารทะเลอะไรแซ่บ
อะไรนะ
ๆถามว่ามีร้านอาหารทะเลอะไรแซ่บๆแถวนั้นไหมคะ
มี
ก็มีร้านเยอะอ่ะ
นี่ร้านตรงเนี้ยเขาก็เปิดริมหาด
เดี๋ยวดึก
ตอนดึกๆค่
แล้วก็มีการแสดงไฟเฟยอะไร
ำมีไฟด้วยนะ
แถวนั้นปะเหมือนตรงนั้นไม่มี ร้านเรามีปะ แต่แถวนี้ สวัสดีค่ะ
ได้ค่ะถ้าอยากไปเจอพี่นุ่นนะคะก็ไปที่ร้านกาแฟร้านไอศครีมหรือว่าไปพักที่โรงแรม
ไว้บาร์ค่ะ เมื่อก่อนเปิด7 โมงตอนนี้ขอเลื่อนเป็น9 โมงแล้วนะคะ เพราะว่า
ปิดตี 4
เมื่อคืน เด็กๆบอกว่าลูกค้านั่งถึงตี 4กินกาแฟถึงตี 4
น้องเฟิร์นถามว่าแม่บีปีนี้แจกซองวันที่เท่าไหร่คะหมายถึงที่บ้านใช่ไหมคะ
อุ๊ย อยากได้มาก ไปด้วยดีกว่า
มีหน่อยว่าพี่ไปด้วยนะแจกซอง
อ่างเปา
อังเปาตัวตัวไก่ค่ะปีนี้ก็ตามวันเลยค่ะ
อ้าวไม่เห็นมีเลยอ่ะ หรือมันไกลเกินปะ
ต้องไปที่ร้านเราแล้วแหละ เหมือนเขาปิดหมดแล้วพี่พุทธ
อ้าวเพราะว่านักท่องเที่ยวที่เนี่ยเขาจะออกเร็ว
เรือมันออกลำสุดท้ายได้
ไปไหนเร็ว
บีบีควรจะมา
อยากไปมากอยากไปใช้ชีวิตแบบหายใจทิ้งไปวันๆ ทุกวันทุกวันนี้นะคะ ชีวิตก็นอนประมาณ2 ทุ่มค่ะ
เร็วมาก พี่นอนตี 2พี่ว่าต้องเปลี่ยนละ เปลี่ยนนิสัยการนอน
แต่พี่นุ่นพูดแบบนี้มานานแล้วนะ
นอนประมาณ2 ทุ่มครึ่งสามไม่เกิน3 ทุ่มครึ่งก็ได้
แต่บีต้องตื่นมาดูลูกนะ
ใช่ไปตื่นตี 4:50บีก็ตื่นแล้ว บางทีบีก็ไลฟ์ตี
แข่งเรือต่อด้วยหมอลำอะไรอ่ะ คืออะไรอ่ะ ปฐมบันเทิงอะไรคืออะไรครับขึ้นที่ไหนคะ พูดถึงอะไรอ่ะ อะไร
หมอลำอะไรหรอ คือหมายถึงว่าเวลาใครคอมเมนต์ที่นู่นบีก็ไม่เห็นแล้วใคร คอมเมนต์บีบีก็เห็นแค่คนละฝั่งเห็นใช่ปะ
ไม่รู้เลยอ่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ อุ้ย เอาไงน้ำแข็งใสบิเอมอยากกินหรือเปล่า
นี่เขาบอกกินได้
อยากกินที่นู่น
เมื่อกี้น้องบอกอยู่ เขาขายแล้ว เมื่อกี้น้องพูดอยู่
แล้วก็มี
น้ำแดงเฉาก๊วย
โอ้น้ำแข็งใส่นมข้นเยอะ
น้ำแดงกับเฉา
ขอนั่งรอ อ่า
ๆแล้วไปฮาบินเมืองเดียวเหรอ
ไม่ จริงๆ <laughs> เพื่อนบอกว่าอยากให้โชว์บรรยากาศทุกคน อืม ฮาบินอ่ะ อยู่ฮาบิน3 คืน ฮาบินใช่ป่ะแล้วก็ไปเมือง ตุนหัว ตุนหัวคือเมืองที่มี snow town จะเป็นหมู่บ้านแล้วก็มี snow ค้างอยู่ตรงหลังคาเยอะๆอ่ะ จริงๆมันไม่ใช่เมืองฮาบินนะแต่มันคือแบบเหมือนมณฑลเดียวกันไหหลงเจียงอะไรเงี้ยแต่ว่าเวลาทัวร์เขาไปอ่ะเขาก็จะเหมือนแบบ เรียกรวมว่าเป็นทัวร์ฮาบินแต่ตรงนั้นอ่ะไม่ใช่ฮาบิน แล้วพอเสร็จจากตรงนั้นใช่ป่ะหมู่บ้านนอน2 คืนสนุกมากเลยอ่ะคนที่นั่น joy มาก แล้วที่นั่นนะถ่ายรูปสวยมากกลางคืนก็คือสวยเขาเปิดไฟเยอะแล้วก็แบบข้างล่างเป็น snow มันก็เบานะสวยเลย ดี มี EDM ด้วย ครึ่งชั่วโมง แล้วก็มีพลุ แล้วพอเสร็จเราก็ไปเมืองอีกอันหนึ่งชื่อเหยียนจี เป็นเมือง ที่ติดกับ border ของเกาหลีเหนือเลย
โอ
ไป้ถ่ายรูปแบบใส่ชุดเกาหลีกันอะไรเงี้ยแล้วก็มีปิ้งย่างเหมือนเกาหลีเลย อร่อย
ต้องแซ่บบอ
แสบแสบแล้วก็จะมีแบบมีหมาเป็นผงหมาล่าให้ ดีบีต้องไปต้องพาลูกไปลูกน่าจะชอบเลย แต่รอก่อนรอก่อน
เออแค่คิดก็โอ้ยเหนื่อยละ วินเซนต์วินเซนต์อีก10 นาทีขึ้นนะ ตั้งเวลาแล้วนะให้พี่กบตั้งเวลาแล้วนะ
นี่ก็คืออยู่บ้านอย่างเดียวใช่ไหมช่วงนี้ไม่ได้ไปไหน
ไปไหนก็ไปส่งลูกที่โรงเรียนแล้วก็ไปออกกำลังกายค่ะแล้วก็กลับบ้านแล้วก็พาลูกคนเล็กไปเรียน
เฮ้ย
แล้วก็ไปรับ
บียืด เห็นบียืดขายืดได้เยอะมากแล้วนะเก่งมาก
ยังไม่ค่อยได้เท่าไหร่นะยังเจ็บปวดรวดร้าวอยู่นะ
นี่ก็เดี๋ยวว่ากะว่าจะกลับไปเล่นไจโรโทนิก
เออมีคุณแม่ของเพื่อนวินเซนต์เขาสอนอยู่ที่สุขุมวิท24นะ
เฮ้ยที่เดียวกันแน่เลยอ่ะชื่ออะไร
หมายถึงว่าชื่อสถานที่อะเหรอชื่อไม่รู้
แม่ชื่ออะไร
ต้องไป
ลูกครึ่งป่ะ
แม่ชื่อน้องปูเอ้ยไม่ใช่น้องปูชื่อ น้องพลอย แม่ชื่อน้องพลอย
อ๋อ อ่ะ
เธอไปเล่นไซโลวันไหนลองบอกสิ
ใช่เพราะว่าพี่เจี๊ยบอะบอกใช่ป่ะบอกเออจริงๆอะเคยเล่นมานานแล้วแล้วก็มันเหมือนมันค่อยๆหายไปใช่ป่ะมันไม่ค่อยมีใครเล่น
จ๋า
อ่านผิด
แล้ว
หวย เมา
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ได้ช่วยหมายถึงว่า
เข้าเพลงเลยนะ ขอกินคำได้ไหม
อ่านลีดพูดไง
เออแล้วก็
ด่านหุ่นอยู่นะ
นั่นแหละเหมือนมี24ก็น่าจะที่เดียวกันอะ
หลานหุ่นล้างมูก
อืม
สดชื่นอยู่นะ
ไม่ใช่ฉันอ่าน
ไปไซโลบอกสิเล่นสัก10 โมง
เออถ้า10 โมงโอเคเมื่อเช้าพี่เจี๊ยบไป9 โมงก็เลยบอกว่าเออพี่คะเดี๋ยวรอกลับจากเกาะล้านนะคะ
เก้าเช้าเหมือนกัน
9 โมงมันเช้าไป
เออปกติบีก็เล่น เล่น9 โมง
ว้ายแต่ตื่นเช้าก็ไง
เออตื่นเช้าว่า6 โมงเช้าก็
ตื่นเช้า
ส่งลูกเนาะส่งลูก
เธอเมื่อยมากเลยถึง
พี่นุ่นอยู่เกาะล้านใช่ไหม
ใช่ค่ะอยู่เกาะล้านค่ะมีใครเคยมาไหมเกาะล้าน พี่โนลาเรียกพี่โนลา
จำได้ปะเราเคยคุยกันเนี่ย
พี่จู้กลับยังอ่ะ
ตั้งแต่มาครั้งแรกอะ
นี่ เราไม่เคยอย่างนี้เลยเนาะ มันมีกิจกรรม
เออเอออยากทำอ่ะกิจกรรมเนี้ย
ความคือนอน
กิจ ร้อนนอนกินตื่น พี่
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ไลฟ์อยู่ค่ะไลฟ์อยู่
พี่จูกลับยังอ่ะ
ยังค่ะวันนี้ไปงาน
โอ้
ไลฟ์ค่ะหมา กับพี่นุ่นวรนุชค่ะ
สวัสดีค่ะ
สะใภ้สะใภ้
ไม่ค่อยมาเลยเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยมาเลยหนูไม่ค่อยมา
เดี๋ยวไว้
มาม่าถามว่าไม่ค่อยมาเลย
เดี๋ยวแวะไปเอาอั่งเปาค่ะมา
โอเค
เอาส้มไปให้หมามา
อังเปาตัวไกล เอาส้มมาให้ได้เลยค่ะ
ได้ค่ะหมามาขอบคุณค่ะ อุ๊บ
เธอเขาแจกทั้งซอยอ่ะ
เคยเจอพี่นุ่นที่เกาะล้านปีที่แล้วค่ะ โซจึม
อีกแม่สามีค่ะแม่สามี
หมามาน่ารักมาก
เข้าบ้าน
พุทธบอกว่าหมามาแจกทั้งซอยเลยเหรอ
ใช่
เธอบอกหมามาไปแล้วว่าจะ
ป๊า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 แจกค่ะ
บีบอกพี่ด้วยนะวันไหนแจกซอง
วันจันทร์วันจันทร์วันจันทร์
เออบ้าเขาแจก
วันจันทร์มาได้เลย เป็นธรรมเนียมเป็นธรรมเนียม
เอาเอ้ยนี่กลับมาถึงแล้วนี่มันมีที่นี่มี
ให้ดูบ้านเห็นไหมเนี่ย
คุณเอม
เห็นบอก4-5 เดือนจะเสร็จนี่
โห
หลอกกันเล่นหรือเปล่า
ของพี่ก็ยังไม่เสร็จเลย อ้าวน้องมาเปลี่ยนที่ นี่ดูวิว
นาฬิกาเตือนยังจ้า
ที่นี่พระอาทิตย์ตกก็สวยนะ
บายอ่ะ
สวยมากเลยเธอเราหาดเราเล่นได้ไหมเด็กเล่นได้ไหมคะหาดที่เกาะล้านเด็กเล่นได้ไหมคะ
อ้าวซูมได้นี่ ได้นี่ไง นี่ซูมไป เนินเดินเด็กๆนี่
กัญชาลูกเอ้ยไม่ได้
เอม <laughs> แต่ว่ามันแบบดีอ่ะดี
กาแฟ
เขาชื่อกาแฟ
ไหลยุยไหลยุย
เนี่ย กาแฟอยู่ตั้งแต่เกิด ใครมาที่นี่นะคะก็ทักทายกาแฟด้วย
นี่มุมนี้ มีบาร์ไว้บาร์
กาแฟ
กาแฟ อ๋อลูก
นอนนอนมันบอกว่าอยู่
จอยมากจอยมาก ใครยังไม่เคยมาเอาบรรยากาศมาให้ดู
กำลังอยู่
ตกนะ
อากาศดีมากเลยอ่ะ
แต่จุกยังไม่รู้นะว่าส้มตำไม่มี
ไม่มี
เป็นร้านเล็กๆร้านเราร้านเล็ก
น้ำสวยไหมคะน้ำสวยมากพี่วอบอกเขาหน่อย
ๆสวัสดีค่ะ ได้ค่ะนี่ไลฟ์อยู่ด้วยแอบเลยนี่ <laughs> มาครั้งแรกเปล่าคะ
ครั้งแรกค่ะ
ครั้งแรกชอบไหมคะ ขอบคุณค่ะ <laughs> ได้
เอา เออเดี๋ยวไปเอาลูกทานข้าวก่อนนะ
พบประชาชนอยู่
พี่พุธเดี๋ยวต้องออกก่อนนะเดี๋ยวไปเอาลูกทานข้าวก่อนนะจ๊ะ
ได้จ้า
บ๊ายบายค่ะพี่บี